สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ไปดูกันที่ช่วงแรกกันก่อนนะคะ สาระน่ารู้ค่ะ สาระแรกค่ะคุณผู้ชมไปกันที่ประเทศอังกฤษนะคะ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนค่ะ พร้อมด้วยนางภารดีเทพลักษณ์ภริยา เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหราชอาณาจักร ณ พระราชวังบักกิงแฮม โดยมีคณะผู้ช่วยทูตทหาร และอัครราชทูตฝ่ายต่างๆ ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยค่ะ จากนั้นเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนได้จัดงานเลี้ยงรับรองที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน มีแขกผู้มีเกียรติทางข้าราชการไทย และคณะทูตานุทูตชาติต่างๆ เข้าร่วมงาน โดยมีทางด้านของนายชาวเกลสมุหพระราชพิธี ได้มาร่วมกล่าวแสดงความยินดี และร่วมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ด้วยค่ะ
ส่วนสาระที่2นะครับเราไปต่อกันที่ประเทศสเปนกันบ้างนะครับทางด้านของนายกุลกุมุทสิงหราณอยุธยาเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดก็เป็นเจ้าภาพในการจัดเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจแก่นักกีฬาทีมเยาวชนของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่ไปร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรแอตเลติโกเดมาดริดนะครับโดยทางด้านของผู้ฝึกสอนประจำทีมและก็นางมาเรียเลขานุการฝ่ายการตลาดของสโมสรแอตเลติโกเดมาดริดเนี่ยก็ได้มีการร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ พบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่เมืองทูนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณนพพรสิงห์ลอค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อสมายไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโจ
ค่ะนพพรสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์มาเยี่ยมอีก
<laughs> ค่ะ แล้วทราบมาว่าเพิ่งเปิดร้านใหม่แล้วภูมิใจมากเลยไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นความภูมิใจมากที่เราอุตส่าห์แบบสะสมความที่เราไปร่ำเรียนมาแล้วได้ใช้อะค่ะ
ค่ะ อย่างเราเปิดร้านอาหารที่เนี่ยค่ะ เราอะไรนะ เราไปเรียนที่ไหนมานะคะ
ไปเรียนเมื่อปี 2005 กับอาจารย์วันดีค่ะ ครัววันดีค่ะ แล้วก็ได้เอาวิชาความรู้มาได้ใช้อะค่ะ
ค่ะทราบมาว่านพพรทำเองใช่ไหมคะ เสิร์ฟเองทำอาหารเองสั่งอาหารทุกอย่างเลย
ทำเองทุกอย่างอะค่ะ
แล้วเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งเป็นเมนูอะไรนะคะ
ก็มีไก่สะเต๊ะนะคะ ต้มข่าไก่ แล้วก็ต้มยำกุ้ง แล้วก็ผัดไทยอะไรเงี้ยค่ะ ที่ว่าฝรั่งเขาชอบมากอะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณนพพรเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
มีพุทธสุภาษิตอยู่บทหนึ่งว่า สันตุฏฐีปรมังทนัง แปลว่าความรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ที่ความรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่งก็เพราะว่า คนที่รู้จักพอนั้น ประการที่หนึ่งเป็นคนที่ไม่ต้องวิ่งตามกิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิเลสที่ชื่อว่าความต้องการ กิเลสคือความต้องการนั้นเป็นทศนิยมไม่รู้จบ เราวิ่งตามไปจนตาย ต่อให้เราตายความอยากก็ยังไม่หมดไม่สิ้น ประการที่สองคนที่รู้จักพอ จะทำให้มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ เช่นเรามีโทรศัพท์ เรามีบ้านเรามีรถ เราก็สามารถมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่ถ้าเราไม่รู้จักพอทำให้เรามองข้ามสิ่งที่เรามีอยู่ ฉะนั้นต่อให้เรามีของดีมากมายเราก็ไม่มีความสุขกับสิ่งนั้น และประการที่สามคนที่รู้จักพอนั้น จะรู้จักเอาวันเวลาที่เหลืออยู่ ไปสร้างสรรค์พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ปราชญ์ท่านจึงบอกว่า ถ้าเราพอเป็นก็เย็นใจ พอไม่เป็นก็เข็นใจ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับท่านวราทิพย์สุภชวโรจน์ค่ะ ท่านเป็นเลขานุการเอกณสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะให้ท่านเล่าประวัตินิดนึงค่ะท่าน
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทำงานอยู่ที่สังกัดกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปประจำการอยู่ที่นครเฉิงตูประเทศจีนก่อนนะคะมา
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหนึ่ง4 ปี ในครั้งนั้นก็ทำหน้าที่เป็นกงสุลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ดูแลคนไทยในเมืองจีน
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นมณฑลเสฉวนกับฉงชิ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับโอกาสดีที่ได้มาประจำการอยู่ที่เบอร์ลินนะคะสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ
ค่ะอย่างท่านมาประจำที่นี่ค่ะภารกิจและความรับผิดชอบเนี่ยของท่านเนี่ยเกี่ยวกับด้านใดบ้างนะคะ
ค่ะในฝ่ายกงสุลของเราเนี่ยนะคะเราก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือทำหนังสือเดินทางไทย
ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นระบบ e-passport คือหนังสือเดินทางเล่มหนึ่งใช้เวลา5ปีเพราะฉะนั้นทุกๆ5ปีเนี่ยคนไทยก็จะต้องไปพบเจอกับเราใหม่เพื่อที่จะทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนงานนิติกรเนี่ยเราก็มีการรับรองเอกสารการมอบอำนาจการรับรองลายเซ็นรวมถึงการให้คำแนะนำอื่นๆเกี่ยวกับกฎหมายท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายไทยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยคนไทยก็อาจจะอยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายเยอรมันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นภาษาไทยนะคะก็โทรเข้ามาถามเราบ้างหรือว่ามาพบหารือเราที่สถานทูตหรือว่าสถานกงสุลใหญ่ที่แฟรงก์เฟิร์ตบ้างนะคะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เนี่ยค่ะทราบมาว่าคนไทยอาศัยอยู่เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคนไทยอยู่เป็นอันดับหนึ่งนะคะเรามีคนไทยเนี่ยรวมทั้งที่ลงทะเบียนและไม่ลงทะเบียนเนี่ยประมาณ100,000คนอยู่ในเยอรม้นีนะคะ
โอ ค่ะ
ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปแล้วก็มากเป็นอันดับสองถ้าเปรียบเทียบถึงกลุ่มคนไทยที่ย้ายไปต่างประเทศนะคะที่มากเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคือที่สหรัฐอเมริกา
อืม
นะคะแล้วก็มีเยอรมันเป็นที่2ค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้ค่ะทราบมาว่าคนไทยเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนชาวต่างชาติก็ให้การต้อนรับ
คนไทยเนี่ยนะคะด้วยความที่เราเป็นคนที่ใจดี
ค่ะ
ใจเย็นยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ได้รับการยอมรับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มคนไทยเนี่ยก็ได้มีความพยายามที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศที่เราไปอาศัยอยู่
อืม อืม ค่ะ
คือปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพของประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนไทยจึงได้รับการยอมรับได้รับมิตรภาพที่ดีจากประเทศนั้นๆน่ะนะคะ
แล้วอย่างการจัดบริการกงสุลสัญจรนะคะ
ค่ะทุกๆปีนะคะที่เยอรมันของเราเนี่ยเราก็จะมีกงสุลสัญจรเนี่ยประมาณเกือบ20ครั้ง
ค่ะ
นะคะคือทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินนะเราจะจัดประมาณ10ครั้งนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็จะจัดอีกประมาณ
ค่ะ
8-9 ครั้งต่อปีเพราะว่า
ค่ะ
เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่สนับสนุนการทูตเพื่อประชาชน
อืม ค่ะ
คือเราพยายามจะเดินทางเข้าไปให้ใกล้ชิดประชาชนมากขึ้นเพื่อที่ว่าจะเป็นโอกาสให้เรานอกจากให้บริการแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นโอกาสให้เราได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใหม่ๆอย่างเช่นว่าตอนนี้สมมุติว่าใกล้เลือกตั้ง
อืม อืม ค่ะ
เวลาเราไปกงสุลสัญจรเราก็จะได้ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าใกล้เลือกตั้งแล้วทุกท่านต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะคะ
อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นกฎหมายที่ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องแบบว่าได้รู้กฎหมายมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเราก็พยายามการที่เราได้เดินทางไปก็เป็นโอกาสสำหรับเราที่ได้ใกล้ชิดประชาชนได้รับรู้ข้อมูลหรือปัญหามากยิ่งขึ้นเราก็จะได้เอามาพัฒนาระบบการให้บริการของเราด้วยอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วท่านอยากจะฝากอะไรสำหรับคนไทยไหมคะ
ก็คืออยากจะฝากว่าคนไทยณตอนนี้เนี่ยนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ที่เยอรมันอยู่แล้วหรือว่ากำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ที่เยอรมันใหม่ๆเนี่ยนะคะถ้ามีปัญหาอะไรข้องใจหรือไม่แน่ใจว่ากฎหมายบางอย่างเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้โทรมาหารือกับเรานะคะที่สถานเอกอัครราชทูตที่เบอร์ลินก็ได้หรือสถานกงสุลใหญ่ที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ทราบก่อนว่าขั้นตอนต่างๆมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาดในการดำเนินการอันเนื่องจากความไม่ตั้งใจ
อืม อืม ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะจากท่านเลขานุการเอกนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้นะครับ เราไปดูปฏิทินแรกกันก่อนครับ เริ่มต้นกันที่สหรัฐอเมริกา ทางด้านของนายสมชายไถ่ธรรมประธานมูลนิธิธารน้ำใจ ก็ได้มีการจัดแถลงข่าวงานใหญ่ถึง 2 งานด้วยกันครับ ที่ Thailand Plaza นครลอสแองเจลิสครับ ซึ่งมูลนิธิก็ได้เข้าไปร่วมสนับสนุนด้วย ได้แก่ธารน้ำใจช่วยชุมชน ในวันที่ 9 มีนาคมที่อาคาเดียคอมมูนิตี้แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานไทยลาวนิวเยียร์ที่นครลาสเวกัสนะครับที่รัฐเนวาดาในวันที่ 27-28 เมษายนนี้ด้วยครับ
ค่ะก็เป็น 2 งานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ปฏิทินที่2นะคะไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ สมาคมทาราองค์กรช่วยเหลือสตรีและเด็กไทยในยุโรปนะคะ ได้มีการจัดประชุมกันที่เมืองมานไฮม์ค่ะ โดยมีนางวราทิพย์สุภชวโรจน์ ดร.พัทยาเรือนแก้ว และดัชนีฟิชเชอร์นะคะ นายกสมาคมเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
และทุกคนถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีข่าวสารที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์แบบนี้ก็ส่งเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ที่อีเมล address ของรายการของเรานั่นเองครับ ที่ thaioversea1@gmail.com ครับ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะพลาดไม่ได้ติดตามรายการแบบสดๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เข้าไปที่ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี ก็จะได้ติดตามรับชมรายการที่พลาดกันไปด้วยนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะ รับชมผ่านทาง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีนะคะ ก็สามารถรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ Thailand Report ของเราแล้วนะครับ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน